เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ สั้นๆ
เป็น
อากาศดีมาก โชคดีครับ ฝนไม่ตก
ต้องใส่เข้าไป This is another ท่าที่ I learned. And another pose that I learned last week. ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ แล้วยูก็ต้องเดินต่อ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะ มาอยู่สระบุรีกับทุกๆคนนะฮะวันนี้ ก็โชคดีครับ ฝนหยุด <laughs> ได้มีโอกาสพาเด็กๆมา
ไปต่อ
มาเริ่มเที่ยวธรรมชาติหน่อยนะฮะ นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราได้เลือกนะฮะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ผมสั้นๆ ก็ธรรมชาติบำบัด ไม่มีทีวี แล้วก็ตกลงกันว่าจะปิดมือถือ <laughs> วาดรูปอ่านหนังสือ ไอ้ตัวเล็กสองคนก็กินอาหารบ้านๆ แล้วก็ดูแล้วคืนนี้ไม่น่าจะมีข้าวกิน <laughs>
Hello, we have caramel popcorn and
โดน
mint
โดนมดกัดไปแล้ว <laughs> บรรยากาศดีมากนะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่เมืองนอกก็สระบุรีก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะ ใกล้กรุงเทพขับรถไม่ยากนะผมก็มานั่งระบายสีใกล้เสร็จแล้วครับ
เราก็จะมาตรงนี้ตอนเช้านะ
ส่วนภรรยาก็ <laughs> ตัวเซราตามภาษากวนพ่อ โอเคครับ ขอให้มีความสุขกับหน้าฝนนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เก็บบรรยากาศมาฝาก ไว้เจอกันครับ ไลฟ์ไม่ค่อยเป็น <laughs> โอเค
Cheer for real.
ปิดทางไหนเอ่ย
Cheer for me.
How do I stop?